มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ลาบปลาหมึกเลยพี่น้องเอ้ย ลาบปลาหมึกบ่เผ็ดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ใส่พริกนิดหน่อย ข้าวคั่วพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง มะนาว โคเลแบบนี้พี่น้องเอ้ย พร้อมแล้วก็ใส่ผักบั่วหอมลงไปพี่น้อง โคเลเลย เรียบร้อย ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลาบปลาหมึกบ่เผ็ด จัดจานมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย พร้อมบรรจุใส่จาน ลาบปลาหมึกไม่เผ็ดว่าซั่น เผ็ดก็จัดไปพี่น้องเอ้ย พริกทอดแต่งหน้าพี่น้อง พร้อมด้วยหอมสะระแหน่ ประมาณนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า พอเป็นตาแซ่บตานัวอยู่เด้นี่ ตามด้วยตกหมูพี่น้องเอ้ย เพิ่นสั่งไม่พริกไม่ชูอะพี่น้อง ไม่พริกไม่ชูก็ใส่แต่อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ข้าวคั่ว ผักบั่วหอมๆ พี่น้อง ส่ำนี้แหละ โอ้ เป็นเหี่ยเนาะพี่น้องเนาะ หลายโพด เหี่ยไปนำ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่พริกบ่ชู ขาดข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ใส่คั่วจักหน่อย เติมผักลงไปจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาดนี้ โอ้ มา บาดนี้ ผมบรรจุใส่กล่องพี่น้อง สองกล่องเลยพี่น้อง สั่งกลับบ้าน อันนี้เป็นน้ำตกคอหมูย่างนะพี่น้องเด้อ อันนี้ไปรวนให้มันสุกก่อนนะพี่น้อง จะมาเฮ็ดน้ำตก เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย หอมสะระแหน่ใส่พี่น้อง ทอดนี่ใส่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิบ่เป็นหยังดอกทอด คือสิบ่เผ็ดดอกเนาะพี่น้อง พร้อมปิดกล่องบัดนี้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย ติดบิลบัดนี้พี่น้อง น้ำตกคอหมูย่าง พร้อมเสิร์ฟ